เรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพอย่างสูง และเป็นเกียรติอย่างยิ่งฮะที่ท่านประธานอนุญาต ให้ผม ร่วม นำเสนออภิปรายในสภาแห่งนี้ ท่านประธานครับผมเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญขออนุญาต รายงานตัวก่อนว่าผมพลตำรวจโทศานิต มหถาวร สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ ผมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วขณะที่ผมเข้ามาเนี่ยมีเพื่อนสมาชิกถามผมว่า ท่านศานิต มีความเห็นอย่างไร อภิปรายหน่อยไหม ผมเองเดิมทีเนี่ยอยากที่กราบเรียนท่านประธานไปแล้ว ผมให้ความสำคัญกับรัฐธรรมนูญทุกฉบับฮะ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายแม่บท ทำไมมีรัฐธรรมนูญตั้ง20ฉบับท่านประธานทราบไหมครับ ประเทศเราเนี่ย มีรัฐธรรมนูญมา20ฉบับ นี่กำลังจะเอาเป็นฉบับที่21หรือเปล่า ผมอ่านในญัตติของ เพื่อนสมาชิกจากสภาร่าง เขียนไว้ ทั้งสองท่านนะ รวมทั้งคำถามที่ท่านถาม อยู่ในญัตติ ผมไม่สบายใจจริงๆท่านประธานครับ ท่านกล่าวหาว่า รัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านมาเนี่ยมีความถดถอย ทางประชาธิปไตย ขยายอำนาจของสถาบันการเมืองที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ท่านประธานครับ ผมนะ รัก ประเทศชาติผมเชื่อว่าไม่น้อยกว่าท่านประธาน ผมเฝ้าดู การเมืองบ้านเรา ตั้งแต่ผม จำความได้จนถึงปัจจุบันนี้ แล้วผมก็ไม่ได้คาดว่าผมจะต้องมีโอกาสมานั่ง ในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ ที่หลายๆท่านมักจะอ้างที่มากันตลอด ไม่ยึดโยงต่อ พี่น้องประชาชน ผมก็เลยเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไป เสียดสี ให้ร้าย หรือมอง คนที่มองพวกเราในทางที่ไม่ดี ผมถามว่าวุฒิสภาชุดนี้มีใครซื้อเสียงมาบ้าง ยกมือให้ผมดูสักนิดหนึ่งเด้ ด้วยความเคารพครับ สภาชุดนี้ เป็นสภาที่มี คนที่มีความรู้ความสามารถมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ผมฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ประชาธิปไตยไม่ใช่ว่า ท่านไปลงคะแนน หนอง3 นาที นั่นคือประชาธิปไตยหรือเปล่าครับ แล้วก็ได้นักการเมืองบางพวก ที่ลงทุนแล้วก็มาถอนทุนเป็นธุรกิจการเมืองอย่างที่ท่านประธานรัฐสภาได้กล่าวไว้ เพราะฉะนั้นในรูปแบบการปกครองทำอย่างไรให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าท่านประธาน ประเทศไทยต้องพัฒนาฮะพวกเราไม่กี่ปีก็ต้องไปแล้วฮะ แต่ประเทศไทยต้องก้าวหน้าต่อไป แล้วท่านมาพูดว่าเนี่ย ถดถอย ผมยังมองอยู่ว่าเราจะมีรูปแบบ ภายใต้พระมหากษัตริย์ทรงเอ็นองค์เป็นพระประมุขทรงเป็นองค์พระประมุข ที่ทำให้เกิดการพัฒนา การเมืองการปกครอง ให้ประเทศชาติเราเจริญก้าวหน้าได้อย่างไรท่านประธาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีญัตติเนี่ยออกมา เพื่อจะให้พี่น้องประชาชน ลงมติ ท่านเชื่อไหมท่านประธานครับ ผมมาลงพื้นที่ไม่มีใครรู้มากกว่าผมหรอกท่านประธาน การลงประชามติครั้งสุดท้ายเมื่อ 9 สิงหาคม 2559 ที่ผ่านมาเนี่ย 61.55% เห็นชอบ ก็คือคะแนนเสียงผู้มีสิทธิ์ลงคะแนน 16 ล้านเศษ อีก 38% เศษไม่เห็นชอบกับรัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านมา ท่านประธานรู้ไหมประชามติครั้งนั้นเนี่ย มีทั้งคำถามพ่วงอีกผมไม่มีเวลาจะพูดถึง ทำไมถึงผ่าน หนึ่งไม่มีใครกล้าลงทุนครับ ผมไปคุยมาเนี่ยหัวคะแนนไม่มีใครขยับ ไม่มีการลงทุนเพราะลงทุนไปแล้วไม่ได้ จะได้หรือไม่ ไม่เหมือนการเลือกตั้งฮะสสเขตหลายๆเขต ลงทุนแล้วได้ไม่ได้ก็รู้กันแต่นี่ลงทุนแล้ว ไม่รู้ว่าประชามติออกมาแล้วเนี่ย ตัวเขาจะได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นี่คือเหตุผลประการที่หนึ่ง ประการที่สองหัวคะแนนเนี่ยไม่ได้ขยับเขยื้อนอย่างที่ผู้กำกับเรียนไปแล้ว เพราะ ไม่มีใครเอาอะไรไปให้เขา ประเด็นที่สามพี่น้องประชาชนท่านประธานรู้ไหมครับ บางส่วนเนี่ย ไปลงคะแนนเพราะว่าอะไรกลัวหัวคะแนนตาย หัวคะแนนก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ละ เพราะไปนับคะแนนในหน่วยเลือกตั้งฮะรู้หมดเนี่ย แน่จริงแก้ดิแก้กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ก็ได้ แก้ให้มันสุจริตเที่ยงธรรม แก้ให้มันไม่มีธุรกิจการเมือง ประเทศชาติจะได้เดินหน้าอย่างแท้จริง ท่านประธานเคยเล่นหวยเปล่าไม่แน่ใจนะ ผมเรียนได้ตรงๆเลยว่า นี่คือ เพื่อนสมาชิกหลายท่านพูดไปแล้ว ต้องการจะ เสนอญัตติออกมาเพื่ออะไร ผมไม่พูดซ้ำ แต่ผมเดาได้เลย แล้วท่านรู้ไหมว่า ตั้งสสรมาเนี่ย เขาจะแก้หมวดไหนกันบ้างเนี่ย จะแก้หมวดไหนกันบ้างหมวดที่สองแก้ห้ามแก้เด็ดขาดได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า ถ้ามีการแก้รัฐธรรมนูญเฉยๆเนี่ย ผมไม่ขัดข้องแล้วครับท่านจะแก้มาตราอะไรแต่ขอให้แก้แล้วการเลือกตั้งมันสุจริตเที่ยงธรรม แต่ถ้าแก้ทั้งฉบับเหมือนกับยกเลิกทั้งฉบับเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยครับ ผมจำเป็นต้องลุกขึ้นมา เพื่อจะชี้แจงแสดงเหตุผลด้วยความเคารพทุกทนนะฮะทั้งสมาชิกสภาล่าง รวมทั้งเพื่อนสมาชิกวุฒิสภา ผมอยากเห็นประเทศชาติเดินหน้าไปด้วยความ รุ่งเรือง ประชาชนมีอยู่ดีกินดี รัฐบาลบริหารประเทศด้วยความมั่นคง ก้าวหน้า ขอบคุณท่านประธานอย่างสูงครับ